สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาใส่ปุ๋ยรอบใหญ่กันนะครับ ในวันนี้นะครับกล้วยผมดูสภาพแล้วนะครับ ต้นสภาพต้นน่ะถือว่าโอเคละนะครับแต่ว่าสภาพใบที่ผมเห็นน่ะคือสีใบยังไม่เข้มพอนะครับในสายตาผมนะครับยังไม่เข้มพอเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมจะเติมให้สีใบเข้ม นะครับ โดยปกติผมใส่บำรุงต้นก่อนนะครับจะเห็นว่าต้นสวยละนะครับต้นเล็กๆก็สวยนะครับทุกท่านจะเห็นนะครับต้นเล็กๆก็สวยละมีแนวโน้มที่จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับต้นผมใช้ตัวหลักน่ะจะอยู่ที่ 2577 นะครับแต่เดิมก็ใช้มี 35 55 หรือ 25 77 อันนี้สามารถเลือกใช้ได้นะครับแล้วแต่ยี่ห้อนะครับส่วนผมมาดูแล้วใบสีใบมันไม่สวยสีใบยังไม่เข้มพอยังเขียวแต่ไม่เขียวแหละกินปุ๋ยแต่ไม่เข้มพอผมก็เลยคิดว่าผมจะเติมสูตรเสมอลงไปด้วย นะครับในสูตรเสมอที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้อยู่ที่ 16 16 16 นะครับเพราะอะไรเพราะผมลองใช้ 15 15 15 หรือว่าใช้ 17 17 17 มาหมดละทั้ง 3 สูตรในฐานะผมที่เป็นเกษตรกรนะผมลองทุกสูตรผมมองว่า 16 เสมอเนี่ย กล้วยกินแล้วใบเขียวนานนะครับ15 เสมอเนี่ยใบเขียวไม่นานสำหรับความคิดผมนะครับสำหรับเกษตรกรท่านอื่นผมว่าแล้วแต่พื้นที่ด้วยนะครับทุกคนมันมีปัจจัยหลายๆอย่างพื้นที่ด้วยแต่สำหรับส่วนตัวผมอ่ะผมมองว่า 16อ่ะมันทำให้ใบเขียวเร็วแล้วก็เขียวนานนะครับผมก็เลยทำการเคล้าปุ๋ยนะครับเคล้าปุ๋ยด้วยกันนะครับทุกท่านดูปุ๋ยนะครับผมใส่ 25 77 กับ 16 16 16 นะครับ 16 เสมอเคล้าด้วยกัน1ต่อ1นะครับคนคนคนเลยนะครับแล้วก็ใส่ไปเลยทุกต้นนะครับเพราะรอบนี้เป็นรอบใหญ่ผมก็จะใส่ทุกต้นไปเลยนะครับ ผมจะใส่รวยตรงโคนเลยนะครับกระจายเข้าไปในโคนเลยเพราะยังต้นเล็กนะครับเราก็จะใส่กระจายเข้าไปในโคนเลยนะครับ ใส่กระจายไปในโคนประมาณนี้เลยนะครับ